แสงสว่างบนท้องฟ้าเกิดจากดวงอาทิตย์ แสงสว่างจากชีวิตเกิดจากการปล่อยวาง สิ่งที่เป็นอกุศลที่สุดในชีวิต คือการหลอกลวงตัวเอง ความสุขเกิดจากจิตใจที่สะอาดและบริสุทธิ์ ธรรมดาของชีวิต มีแล้วก็กลับไม่มีได้ โลกสลับกันไปมา เหมือนมืดแล้วสว่าง อย่าเสียใจ หรือดีใจกับสิ่งใดให้มากนัก ในชีวิตประจำวัน ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องเจอเรื่องทุกข์ หากไม่เก็บเอามาเป็นอารมณ์ ก็จะปล่อยวาง และมีเรี่ยวแรงไปทำกิจกรรมอื่นๆ เพราะฉะนั้น การเริ่มต้นวันใหม่ หรือฟังธรรมะ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ ก็ช่วยให้จิตใจเบิกบาน สร้างอุเบกขาได้เช่นกัน แค่ปล่อยวางจากทุกข์ ชีวิตก็สุขได้ มนุษย์เราทุกคนมีความทุกข์เป็นสรณะ เมื่อชีวิตหลีกเลี่ยงความทุกข์ไม่ได้ แล้วเราควรจะทำอย่างไร ให้ชีวิตอยู่กับมันได้ดี เมื่อความทุกข์หรือความไม่พอใจเกิดขึ้น วิธีป้องกันไม่ให้ลุกลาม หรือหมักหมมจนกลายเป็นอารมณ์เรื้อรัง ที่เป็นพิษต่อชีวิตของเราก็คือ การไม่เก็บเอามาคิดย้ำซ้ำทวน หรือหวนกลับไปคิดถึงบ่อยๆ จนถอนไม่ได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งถลำลึกในอารมณ์ และทำให้อารมณ์มีพลังดึงดูด จนหลุดออกมาได้ยากขึ้นเรื่อยๆ เหตุการณ์ที่จะทำให้เราไม่พอใจนั้น ส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวในอดีต ที่ไม่อาจแก้ไข หรือเปลี่ยนแปลงได้ การครุ่นคิดถึงมันเพียงเพราะใจอยากคิดนั้น ย่อมไม่มีประโยชน์อะไร กลับจะเป็นโทษด้วยซ้ำ